สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับน้ำโมเช่นเคยไปเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกล็อก อี เอ็กซ์ พี Lane เหมือนเดิมครับกล็อก อี เอ็กซ์ พี Lane ไม่ใช่เหมือนเดิมสิกล็อก อี เอ็กซ์ พี Lane คลิปที่แล้วเราเล่นอากัสเราโดนลิงตบยับเลยครับ เราจะไปเล่นกล็อกกันบ้างอืมกล็อกกล็อกกล็อกอยู่ไหนวะกล็อกอืมเพลงมาเพลงนี้มันฟังแล้วติดหูดีนะ เพลงของไอ้ mobilelegends เนี่ยเพลงครบรอบเก้าปีคือคือคือตามที่เคยพูดไปครับกล็อก อี เอ็กซ์
Your team is banning.
พี Lane อืมกดไปก่อนเลยครับว่าเราต้องการเล่นกล็อก
Your team is banning.
อืม
Please pick a hero. The enemy is picking.
Welcome to Grock's castle, tiny friend.
ก็กินตัวเหี้ยเหมือนเดิมครับ <laughs> ตัวเหี้ย
占ってあげようか。 The hunt begins.
Your team is picking.
อืมเจอกันแกนะโรบี้เด็กผีคากุระเยล่มตีนเหมือนนกเลยฮะ
The stars conspired to bring you to me.
I've been waiting too long.
อาลี อามอน อามอน
I'm Ying, and I won't lose myself, no matter what.
The ocean is not just our home.
Your team is picking.
It is who we are.
มา
Let's
อืม
Valor and royalty in a dead
I fear no
The enemy is
body.
kraken,
picking.
for I am the invincible Lancelot.
โหยังพูดไม่จบอีกอะเขาเลือกตัวเสร็จแล้วมึงยังพูดไม่จบเลย
Come on, Dexter. It's our show time.
นี่ครับก๊อกซิงตัวเหี้ย <laughs> อะไรอ่ะอืม อืม โอ้เราไทยล้วน เราคนไทยล้วน แม่ธงชาติไทยขึ้นเลยเพลงขึ้น ประเทศ <laughs> เพลงขึ้นเลยครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย มันเลือดเนื้อหรือเลือดเนื้อครับต้องน่าจะเลือดเนื้อแหละรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยไงเป็นแบบนี้ ตอนเด็กๆครูให้ตอนเด็กๆครูให้คัดลอกเพลงอ่ะไอ้ผมก็ภาษาไทยเกรดต่ำด้วยไง รวมเลือดเนื้อก็เลือด รอเอือตอเลือดเลยรอเอือเนื้อเนื้ออีกเนื้อหนูก็ทนเนื้อเลย <laughs> เลือดเนื้อ ครูมีมองหน้า ครูมองหน้าครูมองแรงใส่ผมเลย บอกกูผมตกเกรดภาษาไทยอ่ะ ให้มาคัด ลอกอย่างนี้ได้เหรอ
All troops deployed.
โอ้โห
Grok like this place.
เขาไปกันหมดแล้ว
Maybe put castle down.
เพิ่งเริ่มเออ โอ้ เกมมาช้า อืม ประทาทิวลึง
Grok just want to be friends. Don't go.
First blood. Triple kill. Ally has been slain.
Sorry, Grok didn't mean to push you.
อืม
Don't go. Hmm, very old.
ดูเหมือนว่าเราจะไม่ไหวนะ
Like ancient ones.
น้ำดูดเลือดด้วยอ่ะ รอเพื่อนมาครับรอเพื่อนมาลุม แกง ลุมแกงแดง
An enemy has been slain.
Don't go.
ฝัง
Every stone goes Grok is
อืม
Slain an enemy.
ลาดเพื่อนแบบค
Lance says you're bad.
มๆใช่ครับเราสู้ไม่ได้แล้วก็รอเพื่อนมาแกงแดงมัน รอเอาเพื่อนมาแกงแดง
If friend come, friend can hide in Grok's castle.
เฮ้ยครับเราเวลสี่แล้ว
Don't go.
An ally has slain the turtle.
มาฝังเพื่อน
An enemy has been slain.
อืมมันถึงเวลสี่แล้วเว้ย
Don't go. Run away, castle.
มันเกือบตายแล้วน่ะกะเอาตายอ่ะมันไม่ตายด้วย
Don't go. Sorry, Grok didn't mean to push you.
Killing spree!
Don't go.
มีกันไว้ครับกันไว้
Double kill!
ตัวเรามันมีของกันก็ใช้มันเป็นประโยชน์ครับ
Don't crawl on Grok, little bug. Don't go. Out of Grok's way. Fish of stones, brittle bones.
An ally has been
โดนทุบไป
Solo kill.
Grok put in castle.
Enemy battle spell on C D.
นี่นะครับเวลาเราเกิดแล้วเรามันจะเป็นสภาพแบบนี้แหละบล็อกอะไม่มีไงทุบตัน
Grok just want to be friends.
ซีซีแบบอุบาทมากเลยบล็อกอะแล้วก็ตัวมันถึกด้วยนะผมชอบตรงตัวมันถึกนี่แหละมันไม่เหมือนอากัสอะอากัสก็ชอบนะแต่แต่มันต้องรอเวลสี่แล้วก็ต้องรอ late game late มากเลยด้วย ตอนมันจะโหดอะ
Stones have age. Grok only have stories to tell. Don't go.
อาวิ่งโบกหน้าไปลงที
Go away or go smush.
รออันติมามึงโดนกูแน่ได้รอสกิลสองมามึงโดนกูแน่อีเด็กผี
Don't go. Run away, Casanova.
อืออือ มึงโดนกูแน่
Fish of stones, brittle bones.
อืมไม่ตายนะมึง
Don't go.
อืมมันไม่มีเลือดหลังป้อมให้เหยียบเกม
Grok
Okay.
เนี่ย
lies sleeping.
An enemy has been slain.
Castle
Ally has been slain.
good pillow.
ตัวนางฮิวเลือดแรงมาก
An ally has slain the turtle.
ผมยังหาตัดเลือดไม่เจอเลยนะ
Destroyed a turret.
ผมจะไปหาหาตัดเลือดไม่เจอสักทีเพื่อนเดือด ร้อนไป
Our
Let Grok go.
ช่วย
turret has been destroyed.
Don't go.
อืมอืม
An ally has been slain.
Out of Grok's way.
เอา ผิด skill
Don't go.
อืม
Three.
ไม่เป็นไรปุ๊บไปติด
Glass says you're bad.
กำแพงกูอีก
Enemy battle spell on C D.
Our turret has been destroyed.
ตอนนี้ตัวเราค่อนข้างที่จะอุบาทมากเลยครับ
An ally has been slain.
Grog just want to be friends.
An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Don't go. Run away, castle.
อืม
Kill.
Solo kill.
Very old. Like ancient one.
เก็บไปสี่ตัวแล้วผมอะ <laughs> บอกเลยว่าเวลามันเกิดนี่มันเกิดจริงๆบล็อกเนี่ยดู damage แน่ใจนะว่ามึงเป็นแทงน่ะ
Don't go.
การ
Monster kill.
Ancient ones make Grog. Siege ones
Solo kill.
ตัวเรามันมีกันครับเพราะฉะนั้นมัน
That was amazing.
alone.
อุบาทมากเลย
You destroyed a turret.
ไปครับรีบจบเกม
Don't go.
เรารีบครับอืมดู damage ดิแน่ใจนะว่ามึงเป็น roam น่ะอืม
Our turret is under attack.
Out of Grog's way.
โอเคครับหนีออกมาก่อนหนีแล้วเข้าไป
Don't.
Our turret is under attack.
มา อืออือ
Your hand almost as hard as Grog. <laughs> Stones have age.
Turtle Slayer.
Have stories to tell.
That was amazing.
Godlike! An enemy has been slain.
Don't go. Run away, castle.
โอ้เชิดเชิดเชิดทิกเกอร์ทิกเกอร์ช่วยชีวิตอืมทุบไปหนึ่งทีครับกูไม่ให้กลับเอาเดือกลับได้ด้วยเฮ้ยนั่นกำแพงเนี่ยน่ะไม่เกรงใจกำแพงกูเลย
Your team destroyed a turret.
สรุปอีตัวนั้นมันโยนใช่ไหมเดินในเลนล่างอะ
Shut down. Legendary!
ดูเหมือนนานจะแค้นผมมาก
Don't go.
เราจะพยายามดูเลือดตัวเองก่อน
Legendary!
อืม
Don't crawl on Grog, little bug. Don't go out of Grog's way.
อืม
Your team is under attack. Turret.
มันอติมันชอบไปที่อื่นมันไม่เข้าหาตัว
Our turret has been
Every stone knows Grog is strong. Don't go.
อืม
Our inhibitor Under attack.
อืม
Sorry, don't go.
ไม่ให้ออกด้วย
Monster kill.
โดนขัง
Wooden castle.
โดนขังแล้วลุมยำตีนในป้อมอะ
An enemy has been slain. Legendary.
ตัวเราเก็บไปหกอะ แล้วไปช่วยเพื่อนลุมตีให้ดี ตัวเราค่อนข้างตีคีบเบาครับ
Our turret is under attack.
Whoops. Problem step on tiny friend.
Legendary.
Don't go. Rock just want to be friends. Runaway castle.
Godlike.
ดู damage นะสิ
Solo kill.
Rock beats. Um, what you again? Don't go.
ดู damage แม่งดิ ดูดูแค่ตีป้อมมันเนี่ย ตีป้อมมันยังโหดเลยอะ
Let
You destroyed a turret.
Don't go.
อืม โอ้เชี่ยตาย โดนตีกากเลย
Rock totally
shutdown ไปแล้วผมอะ
Ally has been slain.
อืมค้าง ตายปุ๊บค้างเลย เปิดเปิดนี่หน่อยจะได้ไม่ค้างมากเออ เบาค้างแล้ว
Oh, Rock had good nap.
ไปกันครับ
Legendary! Executed.
ไม่โดนหลอดฆ่าอีก
The enemy has slain Lord.
Out of Rock's way.
อืม damage อุบาทมาก
Lance says you're bad. Don't go.
Slain an
Your head almost as don't go.
อืม
Lance says you're bad.
น่ารำคาญ ตัวมันทั้งอึดทั้งแรงอ่ะ ล็อก
Go away, or go
Ally has been slain.
Run away.
Kill. An enemy has been slain.
ขอคิวก่อนขอคิวก่อน
Superb damage!
ตัวมันทั้งอึดทั้งแรงอะล็อกอ่ะ
Hmm, very don't go.
พลิกกลับมาก่อนครับเดี๋ยวกูตาย อืมไก่หอมด้วย
Ally has been slain.
Don't go out of Grock's way.
An enemy has been slain.
ดูท่าแล้วฝั่งตรงข้ามกูจะแค้นผมจัดอะ
Rock lies sleeping. Castle, don't go.
อืม
An enemy has been slain.
Sorry, Grock didn't mean to push you. Don't go.
แน่ใจนะว่ามึงเป็นแท้ง
Lance says you're bad.
นะ
An enemy has been slain.
I just want to be friends.
Killing spree.
ตัวมันโหดมากเลยครับ เกิดทีที่บอกเลยว่าโคตรโหด
Don't go. Run away, castle.
An enemy has been slain. Team destroyed a turret.
ไปครับจบป้อม
Don't go.
เย้ป้อมได้แล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กล็อกตัวเหี้ยเหมือนเดิมครับบ๊ายบาย
Victory!